มีกุููรูรูท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าจะรวยหรือจนมันอยู่ที่กรอบความคิดของเราถ้าให้เงินสามหมื่นกับคนที่มีกรอบความคิดรวยเขาจะกลับมาพร้อมกับเงินสามแสนแต่ถ้าเราให้เงินสามหมื่นกับคนที่มีกรอบความคิดจนเขาอาจจะกลับมาพร้อมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่สักเครื่องแล้วเงินสามหมื่นนั้นก็หายไป มันอยู่ที่กรอบความคิดของเราทั้งนั้นงั้นข้าจะเอาเงินสามหมื่นนั้นไปลงทุนกับเหรียญคริปโตรับรองว่างอกเงยกว่าที่กูรูกูรู้นั่นบอกอีกไอ้ที่มีอยู่ก็ยังค้างตังอยู่บนดอยยังจะกล้าพูดอีกเหรอข้าจะเอาไปซื้อหวยถ้าถูกหกตัวต้องๆขึ้นมากกับไรลถฟ้ากว่าเจ้าเยอะแค่สองตัวยังไม่เคยจะถูกยังกล้าพูดถึงหกตัวนะเอาไปลงทุนจะรุกหรือจะรวงก็ไม่รู้สู้เอามาใช้เหหมดเติมความสดให้ชีวิตดีกว่าแต่ถ้าจะเอาสามหมื่นนั้นไปให้เมีีียยยเมมจะถาาว่าว 5, ่้ออกูหน มันงอกมาจากไหนข้าพันแล้วนั่นเอาไปลงทุนด,ดีกว่าใครว่าตักซื้อหวยสิจะให้มาเท่าไรไม่ว่าอย่าบอกเมียข้าก่อนแล้วกันก่อนอื่นแล้วเราจะเอาสามหมื่นมาจากไหนเหรออย่าเพิ่งเพ้อว่าจะเอาสามหมื่นไปทำอะไรตอนนี้แค่สามร้อยเรายังไม่มีกันเลยนะ